อยาก1-1กับแฟนแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือ
เอ้าบอกว่าอย่ายิงอย่ายิง อะไรเนี่ย แล้วแม่งดูทำดิ แม่ง
พูดกันน้อยลง
อีกแล้วนะ
อะไรให้ไม่ดีสักอย่าง หัวใจ บางบาง
ถ้าอยากเอาชนะมากก็ชนะไปเลย
จะรั้งหัวใจ
เราแค่อยากมาฝึกตั้งไอวอลแค่นั้นอะ แค่ยอมกันแค่นี้มันยากมากนักหรอวะ เราไม่ใช่คนเล่นเก่งอะไรเลยนะเว้ย ยิงหัวใครยังยิงไม่เป็นเลย
ของเธอคือ
แล้วจะมาเอาชนะเราเพื่ออะไรอ่ะ นี่บอกตั้งแต่เข้ามาแล้วว่าอย่ายิง แต่ก็ยังยิง รอให้มาง้อตั้งนานก็ไม่มา อยากชนะมากก็นี่ไง ชนะไปเลย ชนะไปดิ
ที่ทำให้เธอ